คัมภีร์ห้าห่วงโดย มิยาโมโต้ มูซาชิ แปลและอ่านออกเสียงโดย Lordofwar Nick คัมภีร์แห่งอาโป ยี่สิบสี่ สิ่งที่เรียกว่ากายแห่งวานรสารทฤดู กายแห่งวานรสารทฤดูนั้นคือ จิตที่ไม่ยื่นมือออกมา ตอนแทรกกายไปหาศัตรู ต้องไม่มีจิตคิดยื่นมือออกแม้แต่น้อย ก่อนศัตรูตี ให้ตั้งจิตแทรกกายโดยไว หากนึกว่าจะยื่นมือ โดยอาศัยความเป็นสิ่งห่างไกลของกาย ให้ตั้งจิตย้ายทั้งกายโดยไว ในช่วงระหว่างขณะที่รับกันด้วยมือได้ กายก็แทรกได้ง่ายเช่นกัน ขอจงคิดพินิจให้ดีๆ